สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักครับ
สวัสดีครับ ผมน้องตะวันนะครับ
ครับก็วันนี้ครูแดนกับน้องตะวันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็พอดีมี เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์ด้านล่างมาว่าขออนุญาตให้ครูแดนช่วยแนะนำท่าเถรกวาดลานให้หน่อยนะครับก็ต้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ขอเข้ามานะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกกันว่าท่าเถรกวาดลานมันก็เป็นท่าในการเตะสกัดขาล่างนะครับแต่ต้องบอก เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมก่อนอย่างนี้ครับว่าท่าที่เรานำเสนอไปเนี่ยจะเป็น มิติของมวยท่าเสาเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวข้องกับมวยสายอื่นหรือมวยประเภทอื่นๆเพราะว่าเราเราไม่ก้าวล่วงเพราะเราเราเราเน้นของสายท่าเสาเป็นหลักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะ ท่าเสาเป็นแบบนี้คนอื่นแบบนี้แล้วอันนี้ผิดอันนี้ผิดถูกไม่ใช่แต่ผมบอกไปทุก อี พี แล้วนะครับว่ามวยไทยไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพราะว่าแต่ละครูบาอาจารย์เขามีการสั่งสอนมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันก็เหมือนมวยมันมีเหมือนสี่ภาคใช่ไหมแต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็มิติของการเผยแพร่ก็ต่างกันนะครับแต่วันนี้ครูแดนขออนุญาตจะนำเสนอในมิติของมวยท่าเสาหรือว่าของสำนักมวยที่ผมถ่ายทอดอยู่แล้วกันนะครับเพื่อให้เป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับอ่ะตอนนี้เถรกวาดลานจดมวยครับ วิธีในการฝึกนะครับอันดับแรกคือเป็นท่าที่ว่าคือเป็นการเตะ ขาล่างประมาณนี้นะครับจดมวยกันขยับนะครับแล้วเราก็หาจังหวะเตะขาล่างไปประมาณนี้ยืน วิธีการก็คือเรามองบนมองบนเตะล่าง กับอีกแบบหนึ่งครับเรา หลอกให้คู่ต่อสู้หลอกหมัดปั๊บแล้วเคลียร์ประมาณนี้ได้ นะครับการเตะเตะแบบนี้จะทำให้คู่ต่อสู้ล้มหรือถ้าเป็นเทคนิคแบบทั่วไปก็คือลักษณะของการ ปัดล่างนะครับแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าถามว่าแบบไหนมันแรงหรือมันจะทำให้คู่ต่อสู้ล้มได้ก็คือต้องใช้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ อีกกรณีหนึ่งคือในกรณีที่เรา คู่ต่อสู้เตะสู้เตะซ้ายมา ยังไงก็โดนเราลำตัวนะครับดูนะยังไงก็โดนเรานะครับแต่เราจะการสืบเตะมาครับเราก้าวซ้ายไปนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะวาดขวาไปเลยเตะมาฮึบปุ๊บปุ๊บ เตะล่างไปอย่างนี้ไปเลย นะครับแต่ยังไงก็ต้องโดนเรานะครับเพราะมือเราป้องอย่างนี้อยู่นะครับฮึบปุ๊บ แลกกัน ถามว่าเราโดนเตะไหมเราโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาล้มด้วยนะครับดูนะลักษณะเขาเตะมาฮึบ ก้าวไปนะครับแต่ถ้าเราไปไวจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะหลบเตะได้แต่ว่ามันก็ยากนะครับเพราะว่าเขาเตะเหวี่ยงเข้ามาหาตัวเรา ฉะนั้นมือขวาพยายามตั้งไว้นะครับตั้งไว้เพื่อป้องกันนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาขวาเพื่อจะกวาดให้เขาล้ม หรือเขาเตะขวามา เท้าซ้ายได้ยืนอยู่นี่ใช่ไหมครับเตะ แล้วก็ก้าวไปลักษณะประมาณนี้ นะครับก้าวไปแต่ถ้ามืออย่างนี้ ก็อันตรายนะครับถ้าของสำนักผมเองก็พยายามนะครับตั้งมือซ้ายไว้ด้วยเวลาเขาเตะเขาเตะสูง ครับเราก้าวไปเราเตะอย่างนี้ เตะกวาดล่างนะครับข้างล่าง ปั๊บอย่างนี้นะครับ หรือก็เตะบนซ้ายยาว ปึ๊บปึ๊บปั๊บแล้วก้าว สังเกตมือผมพยายามป้องกันไว้เพราะว่าแต่ถามว่าบางคนว่าถ้าเตะซ้ายมาเราอย่างนี้ได้ไหมมือสะบัดได้ครับแต่ว่าเราต้องไวนะครับถ้าเราจะใช้เราต้องไวค่อนข้างไวมากนะครับแต่ว่าถ้าเรามือตั้งไว้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยนะครับในการที่เราจะเข้าไปกระทำนะครับ หรือในกรณีที่เราประยุกต์คู่สู้ลุกมาด้วยหมัดแล้วก็เตะ สามไม้นะครับสมมตินะฮึบ พับพับฮึบปั๊มอย่างนี้ก็ได้เอาอีกทีหนึ่งกันช้าๆนะปุ๊บฮึบฮึบฮึบปั๊มเตะขาล่างนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับฉะนั้น เถรกวาดลานก็ลองไปฝึกดูนะครับเพราะว่าการฝึกก็คือว่าแต่ท่านี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเราเตะไปถ้าเราไปเตะโดนหน้าแข้งนี่ก็เราก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ ใช่ไหมครับมันก็จะเจ็บแต่ว่าถ้าใช้ได้ดีที่สุดถ้าของผมแนะนำแล้วกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำแล้วกันเขาเตะสูงมาเนี่ยเราควรจะสมมติเขาเตะลำตัว เราต้องเข้าไปบวกครับแรงบวกแรง แต่ถ้าคนไหนที่เชี่ยวที่แบบว่ายอดมวย ที่เขาใช้กันนะครับหรือที่เราเห็นบนเวทีพวกนี้เขาจะตาไว ชิงก้าวนี่เราเข้าไปเตะแล้วพวกนี้จะไวแต่ว่าถ้าเราคนที่ฝึกใหม่หรือ เอฟ ซี ที่เพิ่งฝึกใหม่ก็วิธีการนะครับก็คือลักษณะของการเขาอย่างนี้เขาเตะมาเราก้าวแล้วก็ลักษณะประมาณนี้เราจะเหวี่ยงแขนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าครูแดนแนะนำแล้วกันนะครับตั้งมืออย่างนี้เขาเตะมานะครับก้าวเตะอย่างนี้ไปด้วย น้ำหนักโฟกัสที่ซ้ายนะครับซ้าย ซ้ายอย่างนี้ก็ได้มือตกก็ได้แต่ว่าต้องระวังเพราะมันอาจจะวืดมาหาเราแต่เราตั้งสูง ไปอย่างเงี้ยยังไงก็ได้ ตาสายตามองนะครับสมมติเราจบมวยมอง หลอกคู่สู้ใช่ไหมหลอกเขาเตะมาเขาเตะมาไม่เตะมาเรื่อยๆเลยหน้า เราเตะล่างนี้ก็ได้เห็นไหมลักษณะเราหลอกเตะใช่ไหมครับลักษณะมานี้หรือจะเตะพับในเห็นไหมครับเขาเตะมา ปั้มเตะซ้าย ปั้มเตะขวา พัมประมาณนี้ถ้าฝึกกับเพื่อนง่ายที่สุดฝึกปฏิกิริยา ตะวันเตะขวาเตะซ้ายแล้วผมจะฝึกเตะข้างล่างนะอ่ะตะวันเตะขวามาก่อน หนึ่งฝึกป้องกันมือช้าๆจังหวะครับช้าๆไม่ต้องรีบปังให้ดูจังหวะปั้มเตะสูง มากก็ไม่ล้มต้องเตะเตี้ยหน่อยเขาเตะซ้ายมา เขาเตะซ้าย ถ้าจะเขี่ยให้ล้มก็กวาดไปเลยคือกวาดแบบ ปุ้มไปเลยอย่างเงี้ยนะครับล้มแน่นอนนะ อ่าฝึกมาโก้งมามือพยายามตั้งไว้นะครับ อ่าตั้งไว้ ตามองปิดใช่ไหมครับยกนี้เลยปั้งเห็นไหม ปั้งโอเคประมาณนี้นะครับฉะนั้นถ้าเถรกวาดลานเนาะเป็นการลักษณะ ถ้าฝึกแบบคนเดียวก็ประมาณนี้โจทย์มวย นะครับแล้วเตะ วืดอย่างเงี้ย ฝึกงี้นะฮึบ นี้ก็ได้หรือจะเตะหมุนตัวไม่หมุนก็ได้ ฮึบอย่างนี้ก็ได้นะฝึกทีนี้ฮะ ฟึบอ่า หรือ ฟึบอย่างนี้ได้นะ จุดฟึบอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะสะบัด แล้วแต่ ฝึกได้เลย แล้วแต่วิธีการใช้นะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับผมครูแดนมวยท่าเสาพญาพิชัยดาบหักนะครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ การฝึกฝนเยอะๆสามารถที่จะทำให้เราใช้แม่ไม้มวยไทยได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่ามวยไทย ทุกกระบวนท่าดีหมด ทุกสายทุกครูมวยดีหมดแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมบอกทุกคลิปคือตัวเราต้องฝึกให้เชี่ยวนะครับแล้วก็เปิดรับอมเปิดรับอมความรู้ใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวเราแล้วก็พัฒนาตัวเรานะครับจะได้เป็นผู้ผู้ที่รอบรู้แล้วก็ สามารถที่จะ เรียนรู้เรียนแก้นะครับแล้วก็ฝึกฝนศิลปะมวยไทยนะครับให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับวันนี้ผมครูแดนก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมวันนี้ผมครูแดนน้องตะวันต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องครูแดนมวยพญาพิชัยดาบหักด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ